เอาถ่านพี่น้องเอ้ย ลุงฮักเพิ่นกำลังเอาใส่รถอีแต๊ก เพิ่นเอาร่มไปกั้งก่อนพี่น้องเอ้ย กั้งแดดกั้งฝนนี่ล่ะ ไปทางใดก่อนมื้อนี้นะ ไปทางใดมื้อนี้ เอาไฮ่จกถ่านบ่ จกถ่านเพิ่นว่า เพิ่นซึมพี่น้องเอ้ย เมาค้างว่าซั่น เลยตอบหยังบ่ได้ดอก ตอนนี้เวลาตอนนี้ก็ 8 โมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อ แดดเสียงจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นกำลังเอาเป่าเอาสอบเด้อพี่น้องเด้อ
ไปไป
ทีมงานบ่าวก้นบาทพี่น้อง หรือบ่าวดงใหญ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวฮอดหน้างานเฮาจั่งเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพิ่นกำลังแก้งสอบขึ้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวฮอดหน้างานเฮาจั่งเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ว่ามีฮอดเจ้าโด้เว้ย เขามาฮอดเตาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่หม่องเฮาวงไว้ เฮาสิขวัดเด้อพี่น้อง มื้อนี้จกเตาอีวาเตะพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ จกหาก็ได้หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย รู้สึกเป็นขาวๆ พี่น้องเอ้ย เป็นเถ้าเบิดบ่ ว่าจั่งใดบุญ เดี๋ยวเบิ่งกันต่อไปพี่น้อง เป็นขี้เถ้าพี่น้อง มีความร้อนออกมาพร้อมเลย
เกิดดอก เราเห็นจะได้มา ได้ขาว ขาวให้
ฮ้อนไป
ไม่นี่
ไม่ใช่ เตาถ่าน ไหม้คักไหม้แน่ เดี๋ยวเฮาสิลงถ่ายอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้อง มาภาพไปเตาพี่น้องเอ้ย เตาอีวาเตะพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ รู้สึกไหม้แฮงเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย แฮงอะไร
เถ้าขี้แถวเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมพี่น้องเข้ามาเบิ่ง แต่ก็ลืมเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้อง โอ้ย ใต้อุโมงค์ฮ้อนเอาเว้ย กดหมากกระดิ่งและกดติดตามเด้อพี่น้องเนาะ เว้ากลับกัน เพิ่นกำลังเอาขึ้นพี่น้อง บ่าวก้นบาทเพิ่นเอาขึ้น เคลียร์ดูกูบ่า นั่นน่ะ นี่นะพี่น้อง ท่อนใหญ่ก็มีได้ เบิ่งดู ท่อนใหญ่นะพี่น้อง ท่อนมันใหญ่ๆ นี่เป็นสะลงมาเลยพี่น้อง ไม้กระบอกพี่น้องเอ้ย <coughs> เห็นบ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งบาดเอาขึ้นเบิดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ได้น้อยเดียว ถ่านไฟไหม้แฮงโพด ถ้าเบิ่งกันต่อไปพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ใหญ่บ่เริ่มเทิมตัวนี้ขาว <laughs> ไหม้แฮงโพดบ่ข้างใดพี่น้อง ถ่านไม้บกเด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานเพิ่นกำลังหาย ก้อนใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ก้อนใหญ่ๆ เพิ่นบ่ทันเอาขึ้นมา รถเต่ายังหลายพี่น้อง เห็นรถเนาะ หายถ่าน ตัวใหญ่เพิ่นกำลังบึกบักบึกบักอยู่ โอ้โห จะได้จักสอบเลยพี่น้อง ถ่านแก้งเตือพี่น้อง ใหญ่หนึ่งเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เสียงดังค้องแข้งค้องแข้งอยู่ หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ถ่าน มีหลายสอบเติบพี่น้อง ทีมงานเพิ่นฮ้ายกอกๆ แกกๆ ถ่านไม้บกพี่น้องเอ้ย เมื่อย อยากน้ำครก เดี๋ยวย่าทองตำข้าวเบือซะแล้ว ล้างครกแล้วก็กินเด้อพี่น้องเด้อ
ลาจะลงรถเขาก็หัวมันลงก่อน
อันนี้ฮ้ายถ่านแล้วกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แกงหน่อไม้กับป่นเห็ดไข่พี่น้อง ซุปหน่อไม้นำ ทีมงานเพิ่นกินข้าวเด้อ มานะน้องเอ้ย กินข้าวเที่ยงนำกันมื้อนี้ เอาถ่านเรียบร้อยแล้ว กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ชื่ออันนั้นนะ ย่ามาเฮ็ดย่า
แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ มาละ อ่ะ พ่อน้องแง่ก็สิกินด้วยกันละ
นี่
สรุปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้ 80 สอบพี่น้องเอ้ย ผลงานของอีวาเตะเด้อพี่น้องเด้อ เตาหลุมเฮาเอง เตาหลุมเปลี่ยนโฉม ได้ 80 สอบมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย สอบปุ๋ยเฮาแหละ สอบปูนเฮาแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังฮ้ายอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง แล้วอย่าหลายขนาด ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกไปไกล นี่นะพี่น้อง อีวาเตะ เห็นบ่ ได้ 80 กระสอบพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะ เพิ่นห้อยปาก แล้วสิไปส่งลูกค้าพี่น้องเอ้ย ส่งลูกค้ายามมื้อแลงไว้ฮะ เห็ดปวกล่มพี่น้องเอ้ยนะ สองสอบเพิ่น สามสอบเพิ่นเย็บเรียบร้อยแล้ว <coughs> เอาไปเบิ่งในโกนเตาเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ไม่ไหวว่าซั่น ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย นี่มันเห็นบ่พี่น้อง <coughs> โตนโกนเตาเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง มันฮ้อนเนาะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ร้อยพี่น้องเอ้ย ฮ้ายมื้อนี้ อันฮ้ายใส่สอบมื้อนี้ พุ้นน่ะ เป็นแถวอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ยังแต่ไปส่งลูกค้าเด้อพี่น้องเด้อ เออ เห็นบ่ เป็นแถวอยู่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง คลิปนี้จบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พากันนั่งโคโลคิเลอยู่พี่น้องเอ้ย โชคดีสู้ๆ ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย ไปละบัดนี้ บ๊ายบาย